และนี่คือ ยโสธร Vlog ครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นที่พักสงฆ์ผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องมาดีแล้ว ไม่อยากจะพากนะ ตามหาทางเข้าน้ำตก ขึ้นมาไม่ยากแล้วเฮีย ลงยากกว่า โอ้โห ตอนนี้เกิดเหตุไม่ปกตินะครับเครียดจัดเลยเนี่ย และนี่คือสิ่งที่เรา รอคอยกันเองนะฮะ โอ้โห ดู มาได้ยังไง สวัสดีครับผมพบกับใครไม่โชว์แต่พี่โชว์กันอีกแล้วนะฮะ EP นี้เราก็เดินทางไปเที่ยวกันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอราศีคร่าวๆคือไปยโสธรนะครับมีผู้เดินทางกับเราหนึ่งคนครับ เป็นเหี้ยอะไร <laughs> จะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะ ไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่วัดถ้ำพระนะครับ ไม่มีคนเลยนะฮะ รู้เป็นยังไงนะจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุไม่ปกตินะ เมมกล้องไม่เข้านะฮะ ถ่ายรูป ถ่ายไปดูไม่ได้เลยนะครับ สวยแท้ๆ เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เครียดจัดเลยเนี่ย นี่ครับ ผมเดจัง ทหารมาเป็นผ่านนะผ่านเก่าเนาะแม่นบ่เพื่อน นี่ดูดีล่ะเพิ่งจากผ่าก็โหเลย ดูครับทางเข้าน้ำตกนะฮะ ทางที่ดี คือทางไหนฮะ ดูทางเข้าน้ำตกโอ้โห ผมบอกว่าเดินไปไม่ถึงโลนะ แต่ใช่สิ่งที่เราคิดนะ ดู <laughs> ไอ้เหี้ย พี่ดูสิ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เพื่อน โอ้โห อ๋อ ไอ้นี่คนเหมือนเลย ไอ้สัตว์ ผมตามหาทางเข้าน้ำตกมา เกือบ2 ชั่วโมงนะ ไม่รู้ว่าใช่ทางนี้หรือเปล่านะแล้วก็จะเดินไปดู ไม่ได้ยินเสียงน้ำสักแอะเลยนะตอนนี้ทางเข้าน้ำตกครับลึกลับซับซ้อนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงน้ำนิดนึงฮะ แต่ใช่น้ำตกอยากจะบอกว่า มายากมาก เฮ้ย มันมีเสียงน้ำด้วยทุกคน โอ้โห บอกเลยนะลงไปเนี่ยยอดวิวบอกเลย
เฮ้ยโคตรสวย
เฮ้ย ทุกคน มานะครับ
มีใครวะ
โอ้โห สุดครับท่านผู้ชม เรา มาถึงแล้วฮะ หน้ากูตอนนี้ หน้าผมตอนนี้ท่านผู้ชม นี่คือน้ำตกใช่ไหมที่เราตามหาเนี่ย บอกเลยนะลงไปเนี่ยยอดวิวบอกเลยยอดวิวบอกเลย เย็นครับเย็น เจ็บเลย
ดูสีหน้าของเขาครับ
ฮะ
ดูสีหน้าครับ
บอกเราอย่าไปคาดหวังใช่ไหม อย่าไปคาดหวังอะไรมาก ที่สุดท้ายที่เราจะไปเนี่ย ภูหมากยางอยู่ไกลประมาณ16 กิโลนะ เห็นว่ามันเป็นภูอะไรขึ้นเงี้ยแหละสักอย่างหนึ่งนะเราก็ไม่เคยไปนะไปกันภูหมากยาง นี่คือสิ่งที่เรารอคอยกันเองนะฮะ เดินทางมาแสนไกลเพื่อมาดู วิวครับผม ที่นี่เขาเรียกว่าภูหมากยางนะครับ เป็นที่พักสงฆ์นะครับ ซึ่งเรามายังไงก็ไม่รู้นะฮะเห็น เอาแชร์มาในเฟซนะครับ ก็เลยลองมาดูผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องมาดีแล้วแค่ทางขึ้นก็นึกว่าออฟโรด คิดภาพผมขี่เวฟ110อะเล็กมากับสองคนอะโอ้โหดู มาได้ยังไงโอ้โหทางอย่างชันน่ะ พี่น้อง ผมไม่อยากสิพากเลยเด้อพี่น้องลี รู้สึกยังไงครับ
ทรมานครับ
คุณรู้สึก <laughs> ทริปนี้แม่งโคตรทรหดเลย
ทรมาน แต่ว่าเราชอบแล้วก็ สนุกอะ
โอ้
สนุกกับมันนะ
เป็นไง เอ้ย เป็นไง <laughs> มาอะไรกันนะครับเนี่ย โอ
ผมก็ไม่ท้ราบว่าเขามาอะไรนะครับทางขึ้นนี่ชันแบบ90 องศา พี่น้องเอ้ยข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยน้ำมูข่อย แต่ข่อยก็มากข่อยบ่เมื่อยหรอก
แมนยูพี่น้อง โคตร ลำบากเลยวะเนี่ยทรหดไม่เคยเห็นคลิปใดที่ลำบากขนาดนี้มาก่อนผมสิบอกเลยนะ แต่เฮ็ดมา ถ้าใครอยากมาต้องมาตอนเช้าๆนะครับมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ หรือมาตั้งแคมป์ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ย ต่อไปเราก็จะไปในเมืองแล้วนะครับ ไปหาที่พักในเมืองแล้วก็นอนสักกันหนึ่งคืนนะฮะส่วน พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนก็ รอติดตามนะครับผม แบ็กกับสิเบิร์ดพี่น้องวิจิพีเอสเปิดก้าวไปอีกบาน แต่สิไปอยู่ไสบานพี่น้อง ไปละ ขึ้นมาไม่ยากแล้วไอ้เหี้ยลงยากกว่า ต่างชั้นนะครับน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมวยก๋วยจั๊บนะครับ มากินก๋วยจั๊บ เป็นอาหารเช้า นะครับเขาบอกว่าถ้าใครมา ที่เมืองสิงห์ท่าแล้วไม่ได้มากินก๋วยจั๊บร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะครับมากินก๋วยจั๊บกันนะ นี่ครับ ไข่ครับไข่โอ้ไข่ ตอนนี้เราอยู่ พระธาตุอานนท์นะครับผม อยู่ที่เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่านะครับ และนี่คือยโสธร Vlog ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับยโสธร Vlog นั่นเองนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับผมที่ยโสธรนะครับมีที่เที่ยวเยอะแยะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวฝนจะตกนะไปแล้วครับบ๊ายบาย